กระพงกระพง สวัสดีครับนานานะครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่บนเรือนะแจ็คนะครับ กำลังจะไป ไอ้ micro jig รอบเกาะไปตีหมึกแล้วก็มี jigging ด้วยนะครับ ผลจะเป็นยังไงติดตามรับชมนะครับ
เชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืม กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเอาไว้ติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ
นี่มาเกาะสะเดาก่อน สนใจปลาสีกุลแล้วครับ ลงสามสิบกรัมก็พอครับ โดนครับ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 
อะไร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 
โดนครับ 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 ว่าจะเล่นสี่กุลนะครับเก๋าใหญ่ครับ อุ้ยช้อน ช้อนหน่อยครับ ให้ไปก่อนนี้เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด ติดหน่อยเดียว
ติดคุณทำไมมันตีหลายๆเนี่ยนะลูก
เต่าไซโลก็นะครับ โอ้โห
เฮ้ยเก่าสวยเอนี่
โดนแล้วครับนะเอ
ผมก็โดนแหม
โดนอะไรครับ
ก็ใส่นี้แหละนี่ทำขาดไปเมื่อกี้เนี่ย จริงด้วย ใช่ป่ะ จริงจริง
ใช่เปล่าใช่ตัวนี้เปล่าดูดิ
เฮ้ยมีเหยื่อเปล่า
ทำขาด ดูเหยื่อผมอยู่เปล่า
มันสะบัดหลุดหรือเปล่า
อื ม
ถ้ามีเหยื่อผมนี่เอาคืนมาเลยนะเอาเหยื่อคืนมา
เตะ
เหยื่อเหยื่อไม่เข้าเข้าไป
เดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวผมปลดแล้ว โอ้ยติด
เกิดนิดเดียวไงเมื่อกี้ผมว่าถึงได้บอกช้อน
ติดขอบเลย
ลงไปถึงโดนเลย
มาแล้วครับ
ผมสั่งยี่สิบสามสิบไม่ได้สั่ง
มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้ำเบาก่อน
โอ้ยนี่สวยอ่ะ
อ้าวมึงสวย
นี่สวยอ่ะ
สวย
เหมือนเหมือนไอเนี่ยไอไอเขี้ยวไอแดงไอแดงเขี้ยวนี่คือผสมกับอะไรไอไอไอปลา
สลิด อืมอันนี้ก็เอาอะไรครับ
อันนี้สายบัวครับ
สายบัวมีอีกชื่อไหมครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
สโลง แจ่มเลยกัด โดนอะไรครับมีสั่นนะครับมีเถียงนะครับ หลบให้ก่อนครับมีเถียงนะครับ โอ้โหโอ้ยกูเรากูเรา กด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 ลงพื้นกดลงพื้น
พยายามพยายามอย่าอย่ายกเยอะ ปากอย่าอย่าลอยอย่าอย่ายกลอยครับอย่ายกอย่ายก
กูเรานะครับ
อย่าอย่าอย่าให้หัวลอยอย่า
โอ
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือน้มันไม่เหมือนปลา
ย
เต็มโอ้โหเต็มปากเต็มคำ
โอ้ย
ถึงพื้น
กูเรานะครับ
เราเข้าแล้ว เราอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องเคาะพวกเรามั่งแล้ว
กูเรามาแล้วนะครับไซส์ดีด้วย
อย่ากี่กรัมครับอย่ากี่กรัมครับ
สิบห้าครับ
ห้าถึงเหรอ
สิบห้าถึงนี่ครับมีวิธีตีครับ
ถึงแล้วผมก็ต้องเอามั่งเนี่ย
ถึงปืนปุ๊บ
กูรอไม่ได้แล้วครับ
เจอเข้าไปสองทีมันตึกเลย
นั่นแหละครับ
เรานะครับโอ้ยระวังนะครับโอ้โหเข้าทุกเบ็ดครับ ก็เนี่ยก็อือหือ
นะเจ๊ตรงสีนี้ ไหน เอามาดิ
สีชมพูครับกูเราชอบสีชมพูนะครับ
เนี่ยเออ แจ๋ว
เอาไปถ่ายรูปไป
เฮ้ยสวยนะเอกี่กรัมเนี่ย
โอ้ยังมีแบบนะ
สวยวะ อะไรนะ
เลือดสาดเลือดสาดเต็มค่าเลย
ต้องเคาะมั้งแล้วกูเราเข้าอ่ะ อดใจไม่ไหว
ถือไกลๆหน่อยถอยหลังเลยครับ ใกล้ไปนะครับ นี่ครับ
อดใจไม่ไหว
น้ำเบาเบา เบาไปก็ไม่กิน เราตกไม่ได้
อย่าพูดนะอินซีไม่มีนี่นะ สลิง
แต่มันเหมือนวะ
ไม่ใช่เข่าแล้ว กูเราครับ โอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ปล่อยให้เขาไปเลยปล่อยให้เขาไปเลย
แต่เองกูตาร้อนชิบหายเลย เดี๋ยวก็โดนใจเย็น
อย่าหลุดนะไอ้สัส เห็นปะติดนิดเดียว ไม่มี
เล่นไปเลยครับเล่นสบายสบายไปเลยไม่ต้องตีเรียสหลุดก็ตกมา ตรงนี้ ไอ้เดี๋ยวต้องหาไอ้นี่ใหม่วะ
ผมจะถามนะเอแล้วว่าว่าเออ
เปลี่ยนสวิงไหม
เพราะผมจะเอามาเมื่อเช้านี่ของผมอะ
จะไปซื้อใหม่เพราะอันเนี้ยมันเวลาเบ็ด
เอาไว้ช้อนเหยื่ออย่างเดียว
เวลาเบ็ดมันติด
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะ
เดี๋ยวน้ำน้ำความแรงน้ำมัน
เอ โอเค สีส้มสีชมพู นะครับ
ตะกัวหมดแล้วนะ
เทสคันนะครับ
อุ้ยหักแล้วหัก
สู้ๆนะเอสู้ๆ โอ้ติดสองเบ็ดใช่ไหม โอเคสองเบ็ด เต้ว่า เป็นนักข่าวภาพนิ่งให้กูหน่อยเลย ข่าวนักข่าว
นี่ถ้าไม่กินคันผมนี่ไม่สะดุ้งกันบ้างเหรอ ฮะ
ได้แล้ว นักข่าวทำงานก่อน
งานงอกแล้วมึง
ปล่อยเรือ
เรือปล่อยอยู่แล้วเรือปล่อยอยู่แล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยเข้ากองอะ
บอกเราต้องเปิดเพลง
เออว่ะ พี่ไม่ได้โทรศัพท์มาวะ
อุ๊อุ๊อุ๊ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ เก่าน้อยใส่นี้ปล่อยแล้วกันเนาะเมื่อวานเมื่อวานเก็บมาเยอะ
ใจใจนี้ต้องหัวนี่เอาไปราดพริก ท้องตัวนี่ไปต้มยำ
โอ้โห
น้ำสามปี๊บ
ห่างห่างไปผัดชา
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่เอาเถอะ
ตามอยู่ในนี่แหละ อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยโดนโดนแล้ว โอ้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 ยโอ้ยเชื่อยัง
อุ้ยกดกดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
เชื่อยังเชื่อยัง
ถ่ายอยู่
เชื่อยัง
นักข่าวถ่ายอยู่
บอกแล้วเชื่อยังเฮ้ยช้อนอยู่ไหนวะ
ไอ้ซอนแน่
โดนโดน
เอาเอาโดนกันทุกคนเลยอ่ะ อุ้ยเก่าใหญ่
เชื่อ
เก่าใหญ่เก่าใหญ่เก่าใหญ่
เชื่อตรงนี้ดิ
โอ้ยโดน ยู แอล ด้วยอ่ะ
โอ้โหยกขึ้นเดือดได้ขนาดนั้นเลย โอ้โหยกมาลอยเลย
โอ้โห
ไม่โหดเลย
อุ้ยเฮีย
เชื่อยังเชื่อยัง
ขันขันข้าวเหนียวขันข้าวเหนียว
โดนโดน
โดนเฉยเลยตื่นเฉยๆก็โดน
โดน โดน นักข่าวทำข่าวอยู่เมื่อกี้
ไอ้ตื่นเฉยๆก็โดนดูดิ
พันข้าวเหนียวดูดิ
นักข่าวทำข่าวอยู่
เฮ้ยไปเกี่ยวสองตัวเลยอะ สองตัวเลยโอ้แน่นอนจัด
ฮะ โหดโหดสายโหดเชียงใหม่
เหยื่อมันทุกเหยื่อมันทุก
นักข่าวทำข่าวอยู่นะครับเมื่อกี้เหยื่ออยู่ในน้ำครับ
เดี๋ยวตั้งไหมเดี๋ยวตั้งไหม
เอาละครับ ป่ามาเพราะเพลงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดินะเอ๋ยืนหน่อยดิโถ
โอ้ยตัวเล็ก
โอ้โถ
ถ้ากดตลาดได้อยู่
ได้อยู่สวยโอเคครับ
ไอ้ดังเลยนะ
แล้วก็มีมีนี่ด้วยนะ มีมงมีไม้ด้วยนะ เชือกเชือกเท่านั้นอ่ะ
ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บอกเคยขออย่างเจ้าเลย จากเธอ
เฮ้ยเฮียกัดเลย
เนี่ยนะนั่นนะ
ฟังนะ เจ้า
สิกุล
เว้าเป็นแฟน
ลงยังรอให้ลงถึงพื้นอยู่เลย
คนนี้หลงหักเจ้า
เอามาเยอะเล็กนี้
สกุลสกุล
ต้องโดนแล้วเยอะอย่างเงี้ยมันต้องโดนแล้ว
นี่ไหม มีอยู่หน้าป่ะมา
สนเอาไว้ก็บ่อยู่ คือสิบ่ฮู้
โอ้
เจ้าจนฮอด
เฉียวๆเลยนะ
แน่นอนว่ะ ช่างกล้า
เมื่อมีกันและกันหักตั้งแต่
เริ่มปล่อยแล้วพี่นะ
ยืน
มือนั้น มือแรก
เนี่ยได้ตีขวางไปเลย
เจ้ากันยังบ่เศร้าหักจนฮอดมือนี้
นักข่าวจะได้ทำงานไหมครับ
แค่กลางคืนนะ
รอดูตอนต่อไป
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
หน้าดินนะ กลางคืนหน้ามาฟัง กลางคืนแม่งไม่รู้ไปไหนก็มาซังเนี่ย ได้เหยื่อแล้วก็มาซัง
โดนโดนคนเดียวเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เหมือนไซส์ขึ้นมาหน่อย
โอ้มีเถียงมีเถียงมีเถียง มีเถียง
ไอ้ไอ้โป่งไอ้เปียก็มีนะครับที่นี่
มีเถียงมีเถียง
สละก็มี
มีเถียง
ผมเคยได้อยู่
ตีลงปะวะเถียงจัง
เป็นเป็นสละ
โอ้ยจวด
ฮะ
จวดเทียน
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่จุดของม้านะ
เข้ามาเข้ามา
ตัวของมานี่ตัวโอ้แต่ใช้สวยเลยนะ
เย็ดแค่
เบิกเบิกเลย
หายโจ
ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ
เดี๋ยว เอาไอ้นี่ดิ
ใหญ่นะครับนะ
หมึกมาดิหมึกมา หมึกอยู่ไหนวะเศษหมึกมีไหมครับเศษหมึกมีไหม
ผมเคยโดน
ใจแน่บ่นอ
นั่นนะ
ที่เศร้าแรงขึ้นน้ำขึ้นพอ ห่วงน้ำเจ้าเอาใจสุยา
อันเลย
เมื่อกี้โดนข้างหน้า
ก็ย้อนสนิทแต่คิดเลยไปอีกนิดหวังไว้เป็นคู่ชีวิตติดอยู่แค่ดังยางที่ใจของ
เล็กๆน้อย เออคันครึ่งวิ
เดี๋ยวต้องโดน
พอแล้วเจ็บแล้ว
มันพอสิ
โดน โดน โด
อะไร เฮ้ยนี่ตีกันขนาดนี้
น โด
ขาได้อยู่คน
น โดนมีเถียงด้วย
ต้องแลกเหยื่อแล้วแลกเหยื่อแล้ว
เถียงไหมอันนี้เถียงไหมอันนี้น่า
เฮ้ยไป
มีเถียงหน่อยๆโอ้เก่าเก่าเก่า
จะดี
จะสามสิบรอบ
โอ้
เหยื่อเขาลงไปสามสิบอะอยู่คนเดียวเลย
ย โอ้ยอันเดียวกับผมแน่เลย
เชือกตังอะไรมั้ง
ที่ผมดึงเมื่อกี้
ไม่หลุดด้วยอ่ะ
มันนืด
โอ้โหแน่นเลยขาด
มันนืดใช่ไหม
ทางนี้ดีกว่า
ต้องดึงให้ขาดอย่างเดียว
ครับไปทางนี้
โดนโดน
นี่
โด
ตีได้อยู่คนเดียว
น โด
อะไร
น
อะไร
บอกว่าเซนเซนขันมันดี
เสนขัน
สเต็ปได้สเต็ปโดนสเต็ปโดน
แอคแอค action มันได้
เออ
สเต็ปโดนใจป๋า
สเต็ปมันมี สเต็ปมันม
นะ
ี
เรียบร้อย
เก่าเก่าโอ้เดี๋ยวข้อหน้าดินเลย
ว่าแล้ว
ไม่ใช่
ขอ
โดนโดนนี่น่าจะสายฟัง
คน
โดนโดนโดน
อือหืออือหือ
นี่ใจคอจะโดนอยู่คนเดียวเลยนะ
อือ
ก็บอกว่าเซนส์มันดี
test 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 คัน test คัน
คันยี่ห้ออะไรเนี่ยบอก
test คัน test คันโอ้ยมาอีกแล้ว
คันยี่ห้อ คันยี่ห้ออะไรนะ
โอ้โห
มาอีกแล้วจวด
อย่างนี้อย่างนี้ เลียเลียหน้าดินมาเลย
คันยี่ห้ออะไรเนี่ยไอ้ตกไอ้จวดได้เนี่ย
วันนี้มา test คันมา test คัน โอ้โห
เหยื่อเขาดี
เนี่ยเขาดีคันดีดีหมดอะ เนี่ยดีเหลือก็ดีดีหมด
ใช่ถูกต้องครับ
ฟิน
ไม่งั้นจะได้ตัวเลยนะ
โอ้นี่นี่นี่ถ้าน้ำเบาๆเนอะ
โอ้โห
อาจีนะ โอ้โหไม่กัดบ้าเลยเลย
วันนี้ฟินวันนี้ฟินวันนี้ฟิน
เขาจะมีอะไรไอ้นอนแดงใช่ไหมนอนทองที่ว่าตีติดโคนอ่ะ
เออ ใช่
เพียงทะเลอะ
เออเพียงทะเล
ที่เกือบ
ไอ้ตัวกักนี่ขันนี่งงปักเลย เนี่ยมันเข้าใต้ท้องเรือน้ำมันไหลครับ
อืมใช่
เฮ้ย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 เดี๋ยวโดนโดน
เสร็จ
โดนโดนโอ้ยโอ้ยมีสายมีสายอันนี้มีสายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหไม่โดน
ใส่ เอามันคนเดียวเลย
สุเหร่าหรือเปล่า
โอ้ย
ปลาอื่นแน่นอน
ไอเปียป่ะไอเปียป่ะ
ปลาอื่นแน่นอนเต้หลบ มันขึ้นขึ้นลงลง
สุเหร่าหรือเปล่า
สละสละสละ
ไม่ว่ากูเราอ่ะ
เฮ้ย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 
มุดแล้วมุดแล้วโอ้ยมุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บเก็บไปดิเก็บที่ช้อนเลยที่ช้อน
สละนะเพราะว่า
อืมมันวิ่ง
ใช่ไหมโอ้ยกูเหลาเว้ย
ก็บอกว่ากูเรา
โอ้ยมีตามมีตามโอ้ยเห่าไอ้เห่า
ไอ้เอาตามมา
ไอ้เห่าไอ้เห่า
ตกลงกูเรา
ขอเกาะหน่อย
กูเรากูเรา
กูเรากูเราไหนเดี๋ยวดึง
ข้างไม้ไผ่เลยจ้าตัวนี้
ไปไปมา
ไปบ้าง
นานๆโดนทีละแม่งโดนทุกไม้ เพลินเลยอ่ะ
สเต็ปถูกใจพอดีวันนั้น
อืม
โดนโดนนี่ก็โดน
เอาเอา
โอ้โห
นักข่าวนักข่าวทำข่าวก่อน
โอ้
เฮ้ยลืมใบคันสองซี
ขันชอบขันที่พายเลยโอ้โห
คันอ่อนมันตกมัน
ลอยเลย
ไม่ต้องกลัวตรงนี้มีต่อแน่นอน
ไม้นั่นน่ะ
ทีแรกผมก็นึกว่า
ข้ามข้ามข้ามเลยเมื่อกี้เราไปตึ๊กเลย
แล้วผมก็นึกว่ากระพง
ก็เลยดึง
เห็นกระโดดขึ้นมา
เฮ้ยเหยื่อยังอยู่
แต่บางทีมันขายเยอะแถมมาด้วย
แต่ เฮ้ยกัดกัด
เฮ้ยกูเหลาแน่เนี่ยโฉบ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 กูเหลาแน่นอน
โดนโดน โดน
วะ
อะไร
เดิน
อยู่ข้างกันเลย
เดิน
จวดรอบนี้จวดรอบนี้จวด
วะ
ก็บอกแล้วว่า
กูเรา
ตีตี
ถ้าน้ำไม่แรงนะเพลินนะ
ตีแทบจะพันกันเลยนะ
จะจวดจวดจวด
บอกแล้วรอบนี้จวด เฮ้ยจวดมันชอบกินเหยื่อตัวนี้จริงไหม
เอ้ ยเอ้ย
สเต็ปสเต็ปมันโดนใจ เอาจริงๆแล้วเต็นท์มันได้คัน
ไม่คิดไม่น่า
มันดีดีไง
อืม เด้งสวยเลย ถูกใจถูกใจ
มันได้ ออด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 มา ยืนยันยืนยัน ถ้าเป็น ไอ้เย็นๆนะ กินเบียร์นะ เพลงชิวๆนั่งเฝ้าป่าหน้าดินนะ โอ้โหเมาป่าไม่กินเลย
เอาอีก
โด
เอา
แล้วโดนอีกแล้วโดนอีก
โอ
น
แล้วโดนอีกแล้ว
้ยมีตายมีตาย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ตรงนี้ตีตีแทบจะพันกันอยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็โดนเอาเอา
เอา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 
เอาเอา เอาป่าใหญ่ไม่ได้บัวป่าเล็กเยอะๆก็ได้
เอาปลาตาย
จวดอีก
อ๋อ
ไหม
แล้วจวดอีกแล้ว
เรายกกอง
จวดบ้างก็ตายบ้างเอาพูดหมดแล้ว เราหาปลาซา
เจ็ดตัวเลยนะ
แต่คนมันบ้านไกล ว่าจะได้พบเธอ ว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ฉันทำไมมัน ฉันรักเธอ
โดนไหม มาแล้วเข้าเข้าโดนแล้วโดนแล้ว
อินซี
เฮ้ยอินทรีเอ้ย
อินซี
ยิดโดได้อินทรี อินทรีนะ ลงลงไปลงลง
โดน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  โดน โดนหลุดแล้วมือปลา
ป่าเนี่ยป่า
เมื่อกี้มันเข้า เก๋า มา มา โดนนะครับพี่น้อ
ระวังระวังเข้าเข้าไอ้นี่นะครับ
ง ต้องชิดกว่านี้ อุ้ยโดน
โดนโดน
ไอ้ ไอ้นี่พวกสี่กุลเนี่ย
สี
อินซี
ไม่ใช่
อินซีหลบตีนก่อน ตีนหลบก่อน